จำได้นะคะที่ออนซื้อกระทะแล้วว่าจะมารีวิว วันนี้จะมารีวิวด้วยการ ทอดปลานะโอเค เดี๋ยวเรามากลับด้านนะคะ ทุกคนค่ะว่าจะติดกระทะไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ออนสาวยโสธรคนไกลแม่นะคะ วันนี้จะมาทำทอดปลานะคะน้องพี่น้องคะ ทอดปลา ปลานี้จะคล้ายๆกับปลากระพงขาวบ้านเราเนาะโอเค ออนจะทอดไอ้ทอดน้ำปลานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาไอ้ทำส่วนผสมกันก่อน ออนจะไอ้เอาไปทอดนอกบ้านนะคะ น้ำปลา ถ้วยตวงเรานั่นแหละหนึ่งหนึ่งแก้วช็อตบอกเป็นเดินโดนถูกเมื่อ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ประมาณสองช้อนโต๊ะ นะคะ อันนี้นะน้ำปลานั่นเนี่ยโอเคราดลงไปเลย โอเคถ้าเราถ้าเรากลัวว่า จะไม่นัวเราก็ใส่ลงไปนะคะแล้วแต่ว่าชอบขนาดไหนแล้วก็ออนก็จะมีนี่ค่ะพริกไทยนะคะ พริกไทยใส่ลงไปเลยพริกไทยดำ พริกไทยดำเดี๋ยวค่อยมาขยำเนาะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเผ็ดเพราะว่าลูกสาว อันนี้จะเป็นไอ้กระเทียมนะคะไอ้ผงกระเทียม ออนก็จะใส่ลงไปอืม ใส่ผงกระเทียมเสร็จแล้วมาจะมาทำการขยำเลยนะคะ อ่า ออนใส่ถุงมือสองอันเพราะว่ายังไงอ่ะโอ้ น้ำปลาเนาะมันเหม็นอ่ะ กลับไปกลับมาเดี๋ยวก็โอเคอ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปทอดเดี๋ยวเราก็มาดูตอนที่ ออนจะหมักเข้าไว้อย่างนี้ก่อนเนาะอ่ะให้เขาเข้าเกลือเข้าน้ำปลา ปลาออนก็ไปบ้างๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะตัวหนึ่งนี่ก็คือจะทอดให้คุณสามีแล้วก็ คุณลูกอีกตัวหนึ่งออนจะทำแกงส้มแกงส้มนะคะ แต่ว่าไอ จะทำทั้งตัวเลยแล้วเดี๋ยวจะทำน้ำแกงส้มต่างหากนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เอามาราดตัวปลา ดูเมนูแปลกๆให้คุณพ่อบ้านนะคะเผื่อว่าเขาชอบจะได้ อันนี้ทำเป็นปลาราดพริกได้เลยนะคะเอาน้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มไอ้สามรสที่เป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะเอามาลง คุณพ่อฝรั่งเขากินง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ เราทำให้กินกินกินได้หมดเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวหมักไว้สักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปทอดออนจะออกไปทอดนอกบ้านนะคะสำหรับทอดปลานี่เพราะว่า ทอดข้างในไม่ได้เลยเหม็นมากนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ากระทะใบใหญ่น่าจะทอดปลาได้ดีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะทอดปลาจะติดกระทะไหมอะไรยังไงนะคะแต่ว่า สำหรับออนใช้ผัดนะคะดีมากค่ะทุกคนค่ะแต่ว่า ออนจะลองเอามาทอดปลาดูแต่ว่าออนเอาเอาออกมาทอดข้างนอกนะคะเพราะว่าน้ำปลามันเหม็นนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆออนก็จะเอาปลาลงทีละตัวนะเพราะว่า เอ่อตัวใหญ่ เออ น้องหมาวิ่งหนีค่ะทุกคนคะ ลงตัวเดียวก่อนนะคะเพราะว่า เราทอดไปทีละตัว ทอดทีละตัว บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่เอาไว้สำหรับทอดปลาอ่ะออนจะหมุนกระทะให้ดูนะคะทุกคน อ่า บรรยากาศดีมากเลยหลังบ้านแล้วก็ลมตีกับชามเสียง โอเค ทอด ทอดปลานะคะออนจะตักน้ำมันใส่แล้วเพื่อที่ก็จะได้สุกทั่วถึงนะคะทุกคนค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะคะตอนต่อไปว่าปลาเราจะออกมาแบบไหนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามากลับด้านนะคะทุกคนค่ะว่าจะติดกระทะไหมอ่ะ โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ติดกระทะนะคะไม่ติดกระทะ ไม่ติดกระทะ โอเคเราก็จะทอดจนว่าไอ้เขากรอบนะคะเหลืองกรอบเลยแหละเพราะว่าออน โอเค น่าอร่อยมากมายนะคะ อืม ตรงหางมันเดี๋ยวออนจะไปเอา ที่มาวิทไอ้น้ำมันใส่นะคะเพื่อที่เพื่อที่ปลาเขาจะได้กรอบๆทุกส่วนเนาะ โอเคนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อน